สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรให้ทุกคนดูคะน้องบิเดียเอาสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาผู้ชมพูดเสียงดัง
สวัสดีค่ะ
ๆว้ายเสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูข้าวมันไก่ค่ะเนาะกิฟก็ได้ไก่มานี่ค่ะ อันนี้เป็นน่องไก่ติดสะโพกค่ะเขาขายกิโลละ 185 บาทค่ะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็มีขิงนี่เลยค่ะ ขิงแก่ค่ะวันนี้ เอาไว้ใส่ซุปแล้วก็ไอ้ทำน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ทำนี่แหละค่ะข้าวผัด อันนี้ข้าวก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็มีหัวไชเท้านิดนึง นี่ค่ะหน้า หายหรือยังเอาหน้าให้คุณลุงคุณป้า FC ดูก่อนเอามาใกล้กันเข้าป่ะนี่ดูสิ นี่ค่ะหน้า1อาทิตย์ค่ะผ่านไปดีขึ้นแล้วค่ะ พอดีโรงเรียนปิด2อาทิตย์ค่ะเนาะก็นี่แหละ ช่วงนี้ก็รักษาหน้าไปก่อนนะนางงามนะ <laughs> หน้ากำลังเป็นแผลเป็นค่ะจากไอ้โรคอะไรนะ มือเท้าปากค่ะเนาะเดี๋ยวเราไก่มาใส่หม้อดีกว่าบิเดีย นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ กิ๊บก็เอาไก่ใส่เลยค่ะ วันนี้ซื้อมา1กิโลกว่านี่แหละค่ะ กล่องหนึ่งค่ะเขาขาย4ขา มาต้มข้าวมันไก่ร้อนๆให้น้องบิเดียซดก่อนค่ะ แล้วก็นี่เป็นขิงค่ะ ขิงวันนี้แก่หน่อยค่ะ แล้วก็ก้านผักชีค่ะ เอาต้มไปสักประมาณ 15-20 นาทีก่อนค่ะเนาะเดี๋ยวเอาค่อยเอาน้ำไอ้ไก่นี่แหละค่ะมา หุงข้าวค่ะ ลืมใส่หัวไชเท้าค่ะ โรเบิร์ตแกชอบหัวไชเท้าค่ะกิ๊บได้มาจากตลาดนัดค่ะเนี่ย ก็เลยไอ้นี่หน่อยใส่นิดนึงก่อนค่ะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เดี๋ยวช่วงที่รอไอ้น้ำร้อนเนี่ยค่ะเนาะน้ำต้มไก่ 20 นาทีเนี่ยเดี๋ยวกิ๊บให้ทุกคนไปเดินแมคโครก่อนค่ะ วันนี้เราพากันไปแมคโครค่ะกิ๊บก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนชมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสค่ะเขามีพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ค่ะเนาะของก็มาขายเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราพากันมาแมคโครค่ะ ก็แมคโครเรียววาเดนค่ะฝนตกลมแรงแล้วค่ะจะพากันเข้าไปข้างในก่อนค่ะ ดูหน้าบิเดียค่ะเนี่ยพามาแมคโคร <laughs> ยิ้มหวานหน่อย โอ้ตอนนี้เขามีไอ้นี่เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ทุกคนชมก่อนค่ะ
ขอดู
ของขายนนบิเดียดู อันนี้เป็น roulade ค่ะเนี่ยเป็นพวกหมูพวกเนื้อก้อนค่ะเนี่ยเขาทำแบบนี้ขายค่ะ นี่9ยูโร77เซนต์ค่ะเนี่ย อันนี้ยังไม่รวม VAT ค่ะ รวม VAT ก็10ยูโร400บาทค่ะ1ชิ้นค่ะ จะมีทั้งหมูด้วยค่ะ หมูแล้วก็เนื้อค่ะ What is this กัน
Kip duivel.
โอ้อันนี้เป็นไก่ค่ะเนี่ย ไก่ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่แมคโครค่ะ ที่เมืองที่เราอยู่นี่เลยค่ะ ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นสันคอหมูเหมือนกันค่ะเนี่ย หมูเยอะเลยค่ะเนี่ย <laughs> เต็มเลย ใครอยากเอาแบบไหนเป็นอะไรคะเนี่ย Varkensvlees มีแต่เนื้อหมูค่ะเต็มเลย อ๋อนี่เป็นแบบนี้ก็มีค่ะเอาไปย่าง เนื้อติดกระดูกเนี่ยค่ะ โอ้เยอะแยะเลยค่ะเนี่ย มีตั้งหลายอย่างค่ะ ด้านในก็จะเป็นเนื้อค่ะเนี่ย โอ้โห เป็นช่องฟรีซค่ะ มีเยอะแยะเลย นี่ มีแต่เนื้อพวกเนื้อค่ะเนี่ย เนื้อเอามาขายเต็มเลยค่ะ ทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ค่ะ นี่เป็นช่องไอห้องแช่แข็งของเขาค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตู้นี้มีไก่ยวงด้วยค่ะเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวเท่าไหร่คะเนี่ย เอาไปอบน่าจะนานเหมือนกันค่ะเนี่ย ช่วงคริสต์มาสเนี่ยค่ะเขาก็จะมีไก่ยวงเป็นตัวอย่างเงี้ยขายเลย อันนี้เป็นโอ้โห อันนี้เป็นกิโลค่ะเนี่ย กิโลละ7ยูโร99เซนต์ค่ะ รวม VAT แล้วก็8ยูโร71เซนต์ค่ะ นี่เป็นแผนกปลาค่ะ ปลาสดๆเลย มีตั้งหลายปลา ปลาแซลมอน ปลาอะไรบ้างคะเนี่ยตัวใหญ่ๆ นี่บิเดียมาดูปลา อันนี้ scout fish ค่ะ กิฟก็มาซื้อบ่อยอยู่ค่ะ โอ้ papaya โรเบิร์ตได้มะละกอ Hoeveel per stuk?
Ja, €4, iets meer.
โอ้ ลูกละ4ยูโรค่ะ150-60 บาท ไหนบิเดียจะดูอะไร โอ้โห มีกุ้ง lobster ตัวนี้บิเดีย มีกุ้ง lobster ขายด้วยค่ะ มีปูด้วยบิเดียเอาไหมกลัวไหมน่ะ
ไปกู
โอ้ข้างบนเนี่ยค่ะตัวใหญ่มาก
ฮัลโหล
โอ้ตัวใหญ่มากเลย นู่นค่ะ นอนอยู่ในน้ำหน่อย กิโลเท่าไหร่นี่บิเดีย บิเดียบอกฮัลโหลเลย <laughs> ไปหาป้าป่าปะ <laughs> นอนตรงนู้นก็มี นี่เป็นกุ้งแช่แข็งค่ะเนี่ย กิฟก็มาซื้อบ่อยอยู่ค่ะเนี่ยพวกเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย แถวนี้มีกุ้งปลาโน่นค่ะ มีแต่ของแช่แข็งบิเดียไปหาป้าป่าก่อนป้าป่าอยู่ไหน
โอ้
โน่นค่ะ
บะเป็นใหญ่
แบบเบ้นใหญ่ เนี่ยค่ะ พวกกุ้งลายลายมังกรแบบเนี้ยค่ะลายลายเขาเรียกกุ้งอะไรคะเนี่ย เออ
โตเป็นสาวหมดแล้ว
อะไรนะคะพี่ใจอุ้ยเจอพี่ใจด้วย สวัสดีค่ะ <laughs> นี่มีแต่กุ้งเต็มเลย เป็นสาวแล้วค่ะ พี่ใจร้านอาหารไทยค่ะ มาหาซื้อของไปร้านอาหารค่ะ อันนี้เป็นแผนกผักค่ะ มีเยอะแยะเลย โอ้ นี่ก็เป็นมันฝรั่งค่ะอู้ของขายเยอะเลย เอ้ย โอ้โห มะนาวเท่าไหร่ ส้มโอก็มีค่ะเนี่ย โอ้ pommeloen อันนี้ส้มโอลูกละ2ยูโรเองค่ะเนี่ย โอ้ papaya อ๋อโรเบิร์ตเอามาจากตรงนี้เหรอ อันนี้ลูกละ4ยูโรค่ะ
Exercise.
ลูกละ150-60 บาทค่ะเต็มเลย นี่ส้มโอค่ะทุกคน ลูกละ2ยูโรค่ะเนี่ยถูกมากเลย2ยูโร17เซนต์ค่ะลูกละ80บาท
Eentje meenemen.
เอาหนึ่งลูกก็พอค่ะมันนี่พอละ
Deze is mooi.
มะนาว hoeveel per zak นี่ ฟาดมะนาว
€4,70.
อันนี้
Bijna 5 euro.
สี่ ถุงละ150-60บาทค่ะเนี่ย นี่เป็นแผนกเครื่องดื่มค่ะเนี่ยโอ้โหมีตั้งหลายยี่ห้อเลยค่ะ ใครอยากได้ยี่ห้ออะไรก็มาฝั่งนี้ค่ะเนี่ยWhat do you robot <laughs> นี่ เอาไปเลือกบิเดียนี่บิเดียเลือกไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่ใช่ของเด็กค่ะตรงนี้
ตัว
อันนี้ลองฟรีเลยค่ะเนี่ยเครื่องดื่ม What is that?
Appelkrommel, Baileys. Het is,
เอาก็มาให้ก็โอ้นี่ค่ะดื่มฟรีค่ะเนี่ยเมาฟรีค่ะเมาฟรี Slokje นี่ค่ะ Lekker smaakt goed <laughs> หวานค่ะโรเบิร์ตบอกนี่ค่ะเดี๋ยวกิ๊บผัดไอ้นี่ก่อนค่ะข้าวค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนก็ได้ชมแมคโครแล้วค่ะกิ๊บก็ไม่ได้พาไปนานแล้วค่ะเนาะไปเดินพอดีพากันไปล้างรถค่ะมันอยู่ใกล้ๆแมคโครก็เลยพากันไปหาซื้อมะละกอค่ะ <laughs> ได้มะละกอมา นี่ขิงค่ะเนาะ กิ๊บไม่ใส่กระเทียมจ้ะเพราะว่า ไม่ชอบใส่กระเทียมค่ะ ใส่ก็หอมดีเหมือนกันละค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวผัดให้หอมๆก่อน นี่ค่ะกิ๊บชอบใส่ผงกะหรี่ค่ะให้มันสีสวยๆค่ะ ก็มีคอมเมนต์บอกว่าทำไมไม่ใช่ข้าวหมกไก่ทำไมใส่ อันนี้ผงกะหรี่ กิ๊บชอบค่ะ <laughs> มันหอมค่ะก็เลยใส่เฉยๆนี่แหละค่ะ หมดพอดีเลยเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวผัดข้าวให้หอมๆก่อนค่ะค่อยไปหุงค่ะ นี่ค่ะข้าวก็หอมแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวใส่หม้อรอเลยค่ะ ไก่ของเราก็อุ้ยหกละ น้ำไก่ของเราก็ครบ20นาทีแล้วค่ะเดี๋ยวจะตักน้ำมาใส่หุงเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเอาไป นี่ก่อน หุงก่อนค่ะ นี่ค่ะน้ำซุปค่ะ กิ๊บใส่ไอ้ซุปก้อนรสไก่ลงไปค่ะ2ก้อนค่ะ เพื่อความเข้มข้นหน่อยค่ะเนาะ แล้วนี้แหละค่ะต้มไปอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ได้น่าจะได้กินแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวกิ๊บทำไอ้นี่ก่อนค่ะน้ำจิ้มค่ะ นี่เป็นพริกค่ะพริกจินดาเนาะ2เม็ดค่ะแล้วก็ขิงค่ะ เดี๋ยวไปปั่นก่อนนี่เป็นไอ้เนยถั่วค่ะ pindakaas ค่ะ ใส่ตลอดค่ะเพราะว่า โรเบิร์ตชอบมากค่ะ ไม่มีเต้าเจี้ยวเลยค่ะเต้าเจี้ยวหมดค่ะก็เลยไม่ใส่หรอกค่ะเนาะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวกิ๊บก็เอาน้ำซุปไก่นี่แหละค่ะใส่ข้าวมันไก่ เราก็กะเอาค่ะเราอยากได้เยอะเท่าไหร่เราก็ใส่เท่านั้นแหละค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวกิ๊บก็จะไปปั่นค่ะปั่นในเครื่อง เดี๋ยวคนให้นี่ออกปินดาก๊าซหลุดก่อน นี่ค่ะน้ำจิ้มของเราเรียบร้อยค่ะไม่มีกิ๊บไม่มีไอ้ขิงที่เป็นชิ้นๆหั่นค่ะเพราะมันแก่ค่ะไม่อร่อยก็เลยไม่หั่นเลยค่ะวันนี้ไหนขอชิมดูนิดนึงก่อนค่ะเอ๊ะคุณพูดก่อน ได้เกิดแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะอร่อยมาใส่ผักชีนิดนึง ก็มาใกล้กัน นี่แหละค่ะใส่ เอาแต่ผักชีนี่แหละค่ะใส่เข้าไปก็อร่อยละ นี่ค่ะข้าวของเราค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวตักข้าวเลยค่ะไก่ก็สุกแล้วค่ะก้นหม้อ <laughs> นี่ไอ้บิเดียกินแล้ว โช นี่ค่ะโอ้โหระวัง <laughs> เกือบตก
เขาตรงนี้
ของหนูเอาให้บิเดียก่อนเลยเหรอมันไม่เยอะไปเหรออันนี้ ให้บิเดียอันนี้เลยเหรอหนูมันเยอะไปเนาะอันนี้ให้มาก่อน
No
เอา
อันนี้
<laughs> อันนี้ให้บิเดียก่อนเลย
มาม่าขอเอา ขออยากเอาน้ำปลา
น้ำปลาจะไปกินกับอะไรลูกสาวนี่บิเดียดูไก่เราจะมาหั่นไก่แล้วตอนนี้ นี่ค่ะ เปื่อยแล้วล่ะค่ะ1
ตะเกียบ
ชั่วโมงพอดีค่ะนี่
ตะเกียบ
บิเดียเอาเป็นขาแบบนี้เลยไหมน่าจะอร่อยเนาะต้องหั่นก่อน ต้องขอเวลาหั่นไก่ก่อนค่ะ
เอา
ดู
โอ
นี่ค่ะน่าอร่อยมากเลยบิเดียใกล้กัน
บี โอ
นี่เจ้าชิ้นไหน
ว้าวมาม่า is deze lekker?
ว้าว อุ้ยอร่อยมากเลยค่ะนี่ของป๊าป๊าต้องเอาขาแน่นอนค่ะ
มาม่าโคโกเอาค่ะ
หนูเจ้าขาอะไรนี่เหรอขาตรงนี้เหรอ นี่ต้องหั่นออกก่อน นี่ค่ะ ก็จะเอาเนื้อออกให้อุ่น นี่ให้ บิเดียก็เอาขาเหรอ นี่บิเดียบอกว่าเอาขาไปค่ะมีกระดูกด้วย นี่เอาไป1ขาเลย นี่ค่ะไก่ของเราหั่นเรียบร้อยค่ะ <laughs> ร้อนมากเลยค่ะนี่ของป๊าป๊าโรเบิร์ตค่ะนี่น้ำจิ้มก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ของบิเดียกินละบิเดียมีแต่หนังเลยค่ะของกับแม่ค่ะเนี่ยของบิเดียน้ำจิ้มไก่ค่ะแล้วก็อันนี้ของกิฟค่ะหนัง แบบจุกๆไปเลย แล้วก็น้ำซุปค่ะนี่ซุปร้อนๆเลยหัวไชเท้า บิเดียอร่อยไหมอย่าเพิ่งกินหนังไก่หมด <laughs> บิเดียกินหมดแล้วค่ะ หนังไก่ เดียชอบ น้ำซุปเอาถ้วยใหญ่ๆไปเลย นี่ค่ะบิเดียน้ำซุปไหม เอาน้ำซุปไหมลูก นี่ของเบียร์ก็เดี๋ยวค่อยตักมันเต็ม เดี๋ยวใส่นี่ก่อนใส่ โอ้โอ หมดละหนังไก่
ยัก
เดี๋ยวตกแต่งก่อน
ไอ้งูอ่ะ
นี่ ใส่ใบผักชีด้วย โชว์ นี่ค่ะเรียบร้อยข้าวมันไก่ของเราวันนี้ เอาใส่นี่หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปของแม่กับพ่อกัน อันนี้พริกไทยนิดนึง เรียบร้อยค่ะบิเดียไป aan tafel บิเดีย มาค่ะทุกคนมาทานข้าวมันไก่ด้วยกันค่ะ วันนี้ข้าวมันไก่แก้หนาวค่ะ อ่ะบิเดีย smakelijk eten อ่ะ บิเดียกินหนังไปหลายชิ้นแล้วแหละ เอ้า
Smakelijk eten.
อันนี้เป็นน้ำจิ้มของมาม่ากับป้าปามันเผ็ดหน่อยลูก ใส่พริกแค่เม็ดครึ่งค่ะ รู้สึกว่าจะเผ็ด Beetje scherp hoor deze.
Mooi.
กินเลย Smakelijk eten.
สวัสดีครับ
นี่ หนังก่อนเลยค่ะ Yes, the skin. ขอหนังก่อนเลย
Lekker? Ja.
อากาศหนาว ต้องเอาข้าวมันไก่ค่ะ ทำข้าวมันไก่ ร้อนๆซดน้ำซุป Lekker. เย็นแป๊บเดียวเนาะ Heel snel afgekoeld. Afgekoeld. เย็นมากเลยค่ะ
Moet je aankleren.
อากาศมันเย็นค่ะ
Ik kan niet veel praten, hè, mijn stem.
โรเบิร์ตก็ไม่สบายค่ะ ไม่ได้ไปทำงานเลย 2 วันค่ะ ไม่สบายเสียงไม่มีเลยค่ะ ก็เลยทำข้าวมันไก่ให้ ป้าบิเดียน้ำซุปอร่อยมากเลย Heel lekker die soep.
Mhm.
เอาไปซดของลูกอีกเนาะ ของตัวเองก็มี
Van twee walletjes.
บิเดียป๊าป๊าแอบกินซุปหนูไม่เห็นเหรอ เอาข้าวไหมลูก เอานี่เอาน้ำจิ้มไหมนี่น้ำจิ้มไก่โซ่ นี่มาม่าทำให้ ไหนลองชิมซิมันเผ็ดไหม ลองชิมน้ำจิ้มมันเผ็ดไหม มันเป็นยังไง น้ำจิ้มไก่เผ็ดไหม
น้ำ
น้ำ <laughs> เผ็ดแล้วลูก ปิดไอ้นี่แล้วค่ะ
Oh, happy.
หยุดเรียน2 อาทิตย์ค่ะน้องบิเดียเปิดอีกทีก็หลังปีใหม่ วันที่เท่าไหร่นะ6ค่ะวันที่6ไอ้มกรา ปิดช่วงวันคริสต์มาสค่ะ ไปเที่ยวไหนบิเดีย Waar gaan we naartoe บิเดีย have vakantie ไปไหน
<laughs> Monkey Town.
ไปมังคีทาวไปบ้านบอลปอปอบอก เออไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
อภัย
ไปกับใครหนูจะไปกับใคร
กับนับดี
ไปนาบิน เอา ทำก่อน
อ้าว
ทำไมเอาซะ
มาหนังไก่อยู่ตรงไหน
หนังไก่อยู่ไหน อุ้ยใส่นี่แล้วใส่ซอสแล้วทีนี้ปีนี้ อันนี้ไก่ก็อร่อยลูก อันนี้ได้อยู่มั้งนี่เอ้า
Hè, lekker.
Lekker?
Heerlijk. Beetje pittig die.
Ja.
Lekker.
โรเบิร์ตบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดนิดนึงนึกว่าแกจะ สับไปแล้วนะฮิกเกินละอีก
Heel snel.
เห็นไหม เริ่มสะอึกแล้วค่ะ เฮ้ยบีเดีย หนังไก่มันโดนน้ำจิ้มหมดแล้วของบีเดียก็เยอะกินหมดแล้วอ่ะก็บีเดียกินหนังไก่หมดแล้ว
บีเดีย บีเดีย เอาอันไหน
อ๋อ
บีเดีย
อันนี้ของมาม่ามันโดนน้ำจิ้มไหมลูก อันนี้ให้บีเดียเยอะกว่าแล้วนะ
En bied je ook soep?
ต้องรีบกินหนังให้หมดก่อนค่ะตรงโดนน้ำจิ้ม บีเดียต้องกินไก่ด้วยไม่ใช่กินแต่หนัง
ของบีเดียมีไหม บีเดียหนัก
มันหมดแล้วลูกมันไม่มีหนังของป๊าป๊าก็ไม่มีหนังลูกหมดแล้วกินเนื้อทีนี้
มาม่ามีนิดเดียวไหม
มันมีอยู่แต่มันจะเผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ด
เอาลองกินนี่ดูมันจะเผ็ดไหมเหลือนิดเดียว ถ้างั้นจะซื้อแต่หนังมาต้มให้บีเดียแล้ว <laughs> ไม่กินเนื้อค่ะกินแต่หนัง Ik wil alleen skin van บีเดียไอ้ Kopen wat is dat van jou niet lekker? Die soep van jou?
Ja, allebei. Een beetje wisselen.
<laughs> นึกว่าไม่อร่อยแล้วมากินของลูก
<clears throat> Ik hou van pittig, alleen ik moet hikken.
Ja, ik heb ook Letty voor jou gepakt of niet?
Ja, een beetje.
Oh, ik heb meer in de...
Mm.
Wil je meer?
Wel lekker.
Hm?
Heerlijk.
เอามา เอาหัวไชเท้าก่อนค่ะ หมดแล้ว
Maar lekker soepje, Bidia.
บิเดียเอ็ดอลินเอเอาฟันเดพี่
Skin, ze kijkt ook bij ons op het bord. <laughs>
Ja บิเดียมันไม่มีหนังแล้วลูก
Hebben wij skin? De skin?
Ik was mijn kind.
Vind je lekker? Lekker zacht.
โอ้ดีเลตี้ is
Verdronken?
Ja นี่เลตี้ is kapot.
Oh, maakt niet uit. Het is lekker. Heerlijk.
หัวไชเท้าเยอะๆไปเลย
Deze.
เหลืออีกอยู่หัวไชเท้าเดี๋ยวไว้ทำก๋วยเตี๋ยวให้บิเดีย
มันไม่ร้อน
ไม่ร้อนหรอกลูก
ให้
ไหนขอชิมหน่อยมันร้อนเหรอ
เขาหายร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วลูกซดเลยเดี๋ยวป๊าป๊าจะกินหมด เห็นไหมป๊าป๊าแอบกินของหนูอยู่นั่นป๊าป๊า stiekem van jou eten นะ jouw soep.
Dan bied je ook van mijn soep?
นี่
Nee. Hè.
น้ำจิ้มอร่อยอยู่ค่ะ
Hij is ook pittig, hè, de soep. Lekker.
Ik heb beetje peper gedaan. Toegevoegd.
Ah, heerlijk.
Goed voor verkouden เนอะ
Ja, ik hoop het. <clears throat>
เมนูสำหรับไอ้นี่ค่ะ แก้หวัด ต้มน้ำขิงค่ะเนาะ นี่ไม่กินเนื้อเลยวะ กินแต่หนัง หนังหมดแล้วไปซดน้ำเลย บิเดียตอนวัน อาทิตย์นี้ค่ะ ก็ไปโรงเรียนปกติค่ะ พอดีไอ้หน้าของน้องบิเดียแห้งแล้วค่ะ ตุ่มเนาะ กิ๊บก็เลยพาน้องบิเดียไปที่โรงเรียน ก็เลยถามครูว่ามาโรงเรียนได้ไหม ไปแล้วล่ะค่ะ ไม่ได้โทรไปถามหรอก เพราะว่ากิ๊บคิดว่าน่าจะไปได้อยู่ เพราะว่ามันแห้งแล้วค่ะ แล้วก็แต่ว่าเขา เราก็ไม่มีไข้แล้ว คุณครูก็เลยบอกว่า
Oh, rustig aan.
ได้อยู่ได้ค่ะ เขาบอก เพราะว่านักเรียนเป็นเยอะ แต่เป็นแป๊บเดียวเองค่ะ อาทิตย์เดียวหายละหน้า เพราะว่าอีกห้องนึงเป็นกันเยอะเลยเขาบอก
Vind je deze ook lekker?
โรคไอ้ มือเท้าปากเนี่ยค่ะ
Rippie?
Apio.
น้องบิเดียก็ฉีดวัคซีนปกติค่ะตั้งแต่แรกเกิดเลยตั้งแต่เกิดมากิ๊บก็ให้ไปฉีดวัคซีนตามคุณหมอนัดค่ะ ตลอดที่คลินิกเด็กค่ะคอนเซนตาซีบูโร เขาเรียกคอนเซนตาซีบูโรที่นี่เนาะ ไปฉีดวัคซีนตลอดอีกไปฉีดอีกทีตอน5 ขวบค่ะ Vijf jaar moet บิเดีย weer naar ไอ้ prikken toch vijf jaar
Ja.
5 ขวบค่อยฉีด อีกค่ะ
Ik krijg automatisch bericht.
เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความมา ทางโทรศัพท์ให้เราค่ะพ่อแม่
ขอฉีดน้ำ
ฉีดน้ำอะไรไปฉีดยาฉีดวัคซีน
Vaccinatie.
คุณหมอฉีดให้
ไม่ได้จะกลัว
อืม ให้เรามานี่เอ๊ะต้องข้าวให้ป๊าป๊าเรียนไปเดียวเอ๊ะ
Straks ook kip, Bidia. Hey. Even kip eten. En rijst.
อืม ที่แมคโครก็ของเยอะๆค่ะ ของไอ้ช่วงของกินเยอะเนาะแมคโคร heel veel ไอ้
Is druk. Druk.
fresh อย่าเกากุ้นมีไก่ยวงด้วย ตัวใหญ่มากเลยค่ะแต่ว่ากิ๊บไม่เคยทำค่ะ ฝรั่งเขาก็ชอบกินเนาะ ไก่ยวงเอามาอบกินวันคริสต์มาสอะไรเงี้ย
Rollade,
Rollade
hoe noem je dat in Thaise taal?
Rollade มันเป็นเนื้อก้อนนะคะที่กิ๊บถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนื้อก้อนที่เขาพันกัน พันแล้วก็ไปอบค่ะ Rollade
Kennen ze dat in Thailand?
Ik denk zo.
Hm.
โรเบิร์ตว่าที่ไทยรู้จักไหม
Misschien in Big C.
ก็น่าจะรู้จักแต่ว่าไม่เคยเห็นเนาะ Ik weet niet, ik kan niet herinneren จำไม่ได้ค่ะบิ๊กซีมีหรือเปล่าคะที่เป็นเนื้อก้อนๆแล้วก็มี อะไรนะที่ผ้าพันเป็นตาข่ายนะคะ
<laughs> Papa heeft wat gevonden voor jou.
ห่อเป็นตาข่ายนะ เขาเอามาทอดแล้วก็ไปอบ
Hey.
แล้วก็กินกับพวกมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Bidia. Hey. Papa heeft wat lekkers gevonden voor jou.
อืม
Bidia.
De schep met saus kan niet.
Oh ja. <laughs>
เจ้าหนังไก่ใส่ซอสให้ อย่างดีเลย Nee nee kan niet ก็มาใบใหม่
Deze niet.
เยอะ ใหม่
Oh, jammer. Ik wil Bidia geven.
นี่ วิเดียหมดสิทธิ์แล้วหนังไก่ใส่น้ำ จิ้มเผ็ด
Het is ook een beetje skin. Jammer.
ของกินเยอะอยู่ค่ะเนาะได้มะละกอมาลูกนึงค่ะ <laughs> ไปถึง แมคโครได้มะละกอมาลูกเดียว เพราะว่าตั้งใจพากันไปล้างรถค่ะก็เลยพาทุกคนไปชม แมคโครหน่อย
Dan ben je ook een beetje rijst eten?
มันอยู่ใกล้กัน
Ja? Beetje rijst eten?
ให้ป๊าป๊าเลยป๊าป๊าอยู่กันอกปากัน
Eet heel goed soep. Ja, ik pak een beetje van haar.
โอ้โหบิเดีย เก่งมาก
Nabi, wil je naar auto wassen? Nabi, wil je mee naar auto wassen, zeg hij?
อะไรนะถา
Auto wassen.
มนาบี ว่าไปอะไรไปล้างรถด้วยกันไหม หนูต้องโทรไปนาบีเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ โทร
Nabi Lawi.
นาบีเขาอยู่ที่บ้านเขาหน่อย ป๊าป๊า will better rice บิเดียมาม่าแบ่งให้ป๊าป๊านะข้าวหนูมันเยอะเกินไปหรอก
Jawel. Lekker. Heerlijk.
มันเยอะไป มาม่าบอกแล้วว่ากินไม่หมดหรอก ให้ป๊าป๊ากินช่วยนี่ของหนูเต็มเลยลูก ไม่ต้องห่วงของกิน พอ3 ขวบเริ่มห่วงของกินค่ะ เมื่อก่อนนี้ตอนเป็นเด็กไม่เคยห่วงของ
บิเดียไม่ห่วงของกิน
ทำไมห่วงของกินล่ะใครสอน
ไม่ห่วงของกิน
โอ้ไม่ห่วงของกินพุทโธเก่งมากเลยลูกสาว เก่งมากเลยดีมาก
เที่ย
มีอะไรก็กินด้วยกันแบ่งป๊าป๊ากับมาม่าด้วยแล้วก็คนอื่นด้วยค่ะ ไม่ใช่กินคนเดียว กินหน่อยผักนะ <laughs> ผักนี่ไม่กินเลยค่ะทีนี้ ซดน้ำขิงไป
Slurken.
หวงของกินค่ะขออนุญาตก็ไม่ให้กินตอนนี้ เป็นอะไรเปลี่ยนไปเด็กนี่เปลี่ยนตลอดเวลาเลย รู้สึกว่าจะเป็นตัวของตัวเองขึ้นค่ะตอนนี้ แต่ is veranderd นะ
Hm?
Beetje veranderd elke keer
Mhm. Een beetje doe, doe, doe.
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye. <clears throat> สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บายบาย
ทุจ้าก่อนลูก
ทูจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอายิ้มหวานส่งจูบให้คุณลุงคุณป้าหน่อยลูก
Goed zo.
กุดโซ